ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้องวิเดียทุจ้า เรากำลังจะไปไหนคะวันนี้
เสียง
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน
เสียง
วันนี้กิฟกับบิเดียจะพากันไปซื้อไก่ค่ะ ใช่ไหมคะ
เสียงลูก
ไปซื้อไก่ที่
เสียงเสียง
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
เสียงรถ
เสียงรถที่ไหนลูก
อินเนอร์
อินเนี่ยโอ้ยนี่แหละค่ะ ไปกับอีเขียวค่ะเนี่ย เอาบิเดียขึ้นจักรยานแล้วค่ะนี่
อินอิสตา
เดี๋ยวจะพา กิฟก็จะพาบิเดียปั่นไปโน่นเลยจ้ะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะนี่ วันนี้อากาศก็สามองศาค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนค่ะ นี่ค่ะ ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ร้านยุมโบค่ะ ใกล้ๆแถวบ้านนี่แหละค่ะ เดี๋ยวกิฟกับบิเดียก็จะพากันเข้าไปซื้อของในร้านก่อนค่ะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนเข้าไปดูราคาผักผลไม้ที่เนเธอร์แลนด์ค่ะว่าเท่าไหร่กันค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ อพาร์ตเมนต์เพิ่งสร้างใหม่ๆเลยค่ะเนี่ย เพิ่งจะสร้างเสร็จค่ะ มองไปก็เห็นตึกดำๆนู่นค่ะในเมืองค่ะ มีอยู่ตึกเดียวจ้ะ <laughs> อันนี้แถวนี้ร้านเอออันนี้ก็เป็นบ้านเช่านะคะ ที่เรามองเห็นเนี่ยค่ะ เดือนหนึ่งก็ เก้าร้อยยูโรหนึ่งพันเลยค่ะ เดือนหนึ่งสามหมื่นห้าถึงสี่หมื่นบาทค่ะ เดือนหนึ่งค่ะ แพงมากค่ะอ่ะไปไปเดีย let's go ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราเข้ามาถึงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วค่ะ ไปน้องมีเดียก็ได้รถแล้วค่ะนี่ ไปทางไหน โน่นไปตรงโน้น <laughs> ไป เข้าไปข้างหน้าโน่นค่ะ นี่ค่ะ ที่ยุมโบค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านนี่เลยค่ะ
อัมโบ
เอออันนี้ก็เป็นบรรยากาศค่ะเนาะ นี่ ภายในร้านค่ะ ไปเข้าไป โอ้
ย่า
โอเค ไปเลยค่ะ อันนี้เป็นคุกกี้เต็มเลย
ย่า
สองสองถุงห้ายูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ อืม เดี๋ยวพี่เดียวไปเอาช็อกโกแลตดีกว่าลูก อันนี้ก็มีค่ะ เค้กก็มีค่ะนี่เค้กอ่า เค้กแบบนี้ก็มีค่ะนี่ Oranjekoek ค่ะ
อู
เค้ก้เนเธอร์แลนด์อู้พี่เดียบอกว่า lekker <laughs> แลบลิ้นแล้วจ้ะ เอ้ย เออ อันนี้ก็นี่นะคะ
เย็ก
เค้ก lekker zoet กล่องหนึ่งก็สิบสี่ยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะนี่กล่องนี้ค่ะ
ยู
นี่เป็นแผนกเค้กค่ะเนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็นขนมปังค่ะนี่ ขนมปังก็นี่ถุงแบบนี้ก็สองยูโรสี่สิบห้าเซนต์ค่ะแบบนี้ อะไรลูก อ๋อบิเดียเห็นพัดลมจะนุนหมุนข้างบน <laughs> ไปไปดูชีสสิ ฝั่งชีสค่ะ เออ อันนี้ขนมปังเยอะแยะเลยค่ะ เลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นชีสค่ะนี่ ชีสนี่ค่ะ อันนี้ก็เท่าไหร่คะหกยูโรเก้าสิบแปดเซนต์ค่ะ ก็แพงเหมือนกันค่ะ <laughs> อยู่ต่างประเทศชีสก็แพงเหมือนกันค่ะเนี่ย เออ อ้าวบิเดีย เราจะไปทางไหนคะ เออ ไปดูตรงโน้นค่ะ เออ เข็นไปต่อเลย นี่ค่ะ เขามีไอ้ boter ค่ะนี่ เป็น kruidenboter ค่ะ เป็นไอ้สมุนไพรค่ะ ใส่เนยค่ะทำเป็นรูปเนี่ย เป็นดาวค่ะสำหรับวันคริสต์มาสค่ะ อันละสองยูโรยี่สิบเก้าเซนต์ค่ะเนี่ย แล้วก็มีบรีค่ะนี่เป็นชีสของฝรั่งเศสค่ะ ของประเทศฝรั่งเศสค่ะ อันนึงก็ สามยูโรค่ะสามยูโร เก้าสิบสี่เซนต์ค่ะเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะนี่ อันนี้ก็อร่อยค่ะที่น้องบิเดียจับเนี่ยค่ะ เป็นเปสโต้ใช่ไหมบิเดีย
เป็นก้า
เออเป็นก้าบิเดียบอกค่ะ เป็นชีสเพสโต้ค่ะ
ใหญ่
สีเขียว
สีเขียว
อร่อยไหม
มากิน
เอามากิน <laughs> อันนี้กินไม่ได้ต้องซื้อก่อนค่ะ อันนึงอันเท่าไหร่บิเดีย อันนี้ไอ้สามยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ อันนี้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะบิเดียสีแดงเนี่ย rode pesto อันนั้นเป็นเปสโต้สีแดงค่ะ เออสามยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์เหมือนกันค่ะ เออ ไม่เอาลูกเพราะว่าป๊าป๊าซื้อมาแล้วค่ะ เออให้คุณลุงคุณป้าดูราคาชีสก่อนค่ะ นี่ก็มีหลายอย่างค่ะ มีหลายรสค่ะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ เป็นรสซัมบอค่ะ กิ๊บก็ชอบค่ะ เป็น อ่ารสไอ้นี่ค่ะ น้ำพริกค่ะซัมบอ <laughs> ซัมบอก๊าซ เผ็ดๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็มีให้เลือกหลายแบบค่ะหลายอย่างเนาะ น้องบิเดียไปเราไปซื้อไก่อุ้ยบิเดียไปชิกินชีสค่ะ บิเดียไปจกกินชีสเหรอว้าย เขาติดพลาสติกเอาไว้กินได้ไง <laughs> เฮ็ดคือหลาย นี่ค่ะ ดอกผักกาดเท่าไหร่บิเดีย bloemkool เท่าไหร่คะ อันนี้สามยูโรยี่สิบเก้าเซนต์ อันนี้น้องบิเดียจะเอาไปทำอะไรคะ โอ้บิเดียอยากได้ค่ะ เออ แล้วก็บรอกโคลีเท่าไหร่คะ บรอกโคลี บรอกโคลีก็หนึ่งยูโรยี่สิบเก้าเซนต์ค่ะ อันหนึ่ง น้องบิเดียเอาถั่วดีกว่าลูก เอาถั่วไปผัดไก่ค่ะ นี่ค่ะ ถั่ว เดี๋ยวกิ๊บจะมาซื้อไอ้นี่ค่ะ sperziebonen ค่ะ อันนี้ถั่วค่ะ เอ่อหนึ่งกิโลสี่ยูโรเก้าสิบสี่เซนต์ค่ะนี่ อุ้ยวันนี้ไม่ค่อยสวยเลยจ้ะ ไม่ค่อยสดเลยค่ะวันนี้ ต้องเลือกเอาค่ะ อ๋อเป็นเหลืองๆแล้วค่ะวันนี้ ก็มีหลายอย่างค่ะ ตรงนี้ก็มีข้าวโพดต้มก็มีค่ะ ข้าวโพดต้มแบบนี้ค่ะสำเร็จรูปบิเดียเห็นข้าวโพดไหมนี่ นี่ข้าวโพดต้มเอาไหมลูก เอาไหมเอาข้าวโพดไหมเออเอาข้าวโพดไปค่ะ
ใหญ่
เอาข้าวโพดไป
สีเหลือง
สีเหลืองเอาใส่เอาใส่อันนี้เอาใส่รถเออ ข้าวโพดอันนี้ก็ไอสองยูโรสี่สิบเก้าเซนต์ค่ะ นี่ค่ะกิ๊บก็ซื้อแบบนี้แหละค่ะไปกิน <laughs> บางครั้งเขาก็มีแบบไอ้สดค่ะมาขายวางขายค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนกผักค่ะ ก็เยอะมากเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ก็ราคาก็แตกต่างกันไปค่ะ นี่ค่ะมันเทศค่ะ มันแก้วค่ะ บ้านกิ๊บเรียกเอ่อกิโลหนึ่งก็สองยูโรเจ็ดสิบแปดเซนต์ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะขิงนี่แพงมาก อันนี้เป็นขิง biologisch ค่ะ ขิงไอ้หนึ่งกิโลเก้ายูโรเก้าสิบเซนต์เลยค่ะ นี่เป็นขิงปลอดสารค่ะเนี่ยแพงมากค่ะ แครอทถุงเท่าไหร่บิเดีย หึเท่าไหร่คะ อันนี้เป็นแครอทค่ะ อันนี้แครอทถุงละหนึ่งยูโรเก้าสิบสามเซนต์ค่ะ
เยตา เบบี้
โอ้มันเยอะแล้วลูก อันนี้ให้คุณลุงคุณป้าดูเฉยๆค่ะราคาเท่าไหร่ที่เนเธอร์แลนด์ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้กระเทียมหอมค่ะ ใบกระเทียมหอมก็ ต้นหนึ่งก็เจ็ดสิบเซนต์ค่ะ นี่ค่ะ เอาไปทำซุปทำอะไรค่ะเนาะ อันนี้เป็นเอ่อกะหล่ำค่ะ อันนี้ก็ biologisch ด้วยค่ะ อันนี้ก็แพงหน่อยค่ะ อันเท่าไหร่คะ หัวหนึ่งก็หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ
Tomaten.
Tomaten โอ้ อันนั้นเน่เน่เน่อันนั้นกินไม่ได้หรอกนี่ เอาไว้
อันนี้แนวไหม
อันนี้ดมเฉยๆ นี่นี่อันนี้ Tomaten อันนี้เป็นมะเขือเทศค่ะ ถุงหนึ่งกล่องหนึ่งก็สองยูโรเก้าสิบเซนต์ค่ะนี่นี่ค่ะ ก็มีให้เลือกหลายแบบเหมือนกันค่ะ ราคาก็แตกต่างกันออกไปค่ะ เออ นี่หอมค่ะ นี่หอม อันนี้หอม นี่ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะเนี่ย ใบจะใหญ่กว่าที่บ้านเราค่ะเนี่ย ต้นหอม ถุงหนึ่งก็แปดสิบเก้าเซนต์ค่ะ แตงกวาก็มีค่ะ นี่แตงกวาสดๆเลยค่ะ อันนี้อร่อยมากค่ะ กรอบค่ะ นี่อันหนึ่งก็หนึ่งยูโรสิบเก้าเซนต์ค่ะ นี่ อันนี้ นี่ค่ะ มีหลายอย่างค่ะ ปาปริก้าก็มีค่ะ ปาปริก้า <laughs> แล้วก็บวบค่ะ บวบฝรั่งเนี่ยค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่า courgette ค่ะ courgette อันหนึงก็เก้าสิบสองเซนต์ค่ะ อันนี้ไปแกงอร่อยมากค่ะ
Five, two, R.
ใส่แกงปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะ ไปทอดก็อร่อยค่ะ เท่าไหร่คะปาปริก้าน้องวิเดีย
Five,
เฮ้ยปาปริก้า ปาปริก้าก็หนึ่งยูโรห้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ อันเดียวเนี่ยแพงมาก อ๋อ อันนี้เป็น biologisch ค่ะ โอ้อันของ biologisch นี่แพงมากเลยค่ะเนี่ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยสามสีก็สองยูโรสิบเก้าเซนต์ค่ะ เนี่ย ที่เป็นผสมกันแบบเนี้ยค่ะ อันนี้จะถูกกว่าค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นผลไม้ค่ะไปน้องบิเดียมาเร็วๆ นี่แอปเปิลถุงเท่าไหร่คะเนี่ย อู้แอปเปิลถุงละสี่ยูโรสี่สิบเก้าเซนต์ค่ะถุงใหญ่อยู่ค่ะเนี่ย
Mommy.
อู้ใหญ่เนาะบิเดียเนาะ เออ ก็มีหลายค่ะหลาย ไอ้ยี่ห้อค่ะแอปเปิลค่ะ ก็มีหลายแบบค่ะเนาะ ให้เราเลือกซื้อกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแผนกเนื้อค่ะ แล้วก็เป็นซีฟู้ดด้วยค่ะ อันนี้ก็มีปูอัดก็มีค่ะ แบบนี้กิ๊บก็ซื้อไปให้น้องบิเดียบ่อยค่ะ อันหนึงก็หนึ่งยูโรสามสิบเก้าเซนต์ค่ะแบบนี้ อันนี้ก็เป็นกุ้งค่ะ มีกุ้งหลายอย่างค่ะ แล้วก็หอยแมลงภู่ค่ะ อันที่กิ๊บชอบมาซื้อก็จะเป็นอันเนี้ยค่ะ นี่จะสองกิโลค่ะเนี่ย ใหญ่มาก นี่สองกิโลอันนี้ก็ เท่าไหร่บิเดียสองกิโลเก้ายูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ
Nine.
บิเดียจะเอาอะไรคะ
Nine.
บิเดียเราจะซื้อไก่ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้กิ๊บกับน้องบิเดียจะมาซื้อไก่ค่ะ แต่ไอ้ไก่ที่เป็นตัวที่กิ๊บอยากได้มันไม่มีค่ะวันนี้ ก็เลยจะไอ้นี่ค่ะ โอ้อันนี้ก็มีค่ะ นี่ค่ะตับไก่ก็มีค่ะ นี่ตับไก่ อันนี้ก็หนึ่งยูโรแปดสิบสี่เซนต์ค่ะ กล่องหนึ่งอันนี้ค่ะ กล่องหนึ่งก็นี่ค่ะ หัวใจอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งยูโรแปดสิบหกเซนต์ค่ะ แล้วก็กึ๊นไก่ค่ะ กึ๊นไก่ก็สองยูโรเก้าสิบแปดเซนต์ค่ะเนี่ย เออเดี๋ยวกิ๊บเอาไปกล่องหนึ่งค่ะ อาจจะไปทำกับข้าวด้วยค่ะ เอากึ๊นไก่ไปบิเดีย อืม แล้วก็อะไรอีกเนาะทีนี้มันไม่มีค่ะ เออ นี่ค่ะ อันนี้ก็กิ๊บก็ชอบซื้อไปทอดให้บิเดียอยู่ค่ะ ปีกไก่เนี่ยค่ะสามยูโรห้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ เออเอาไปด้วยค่ะ แล้วก็จะมีไอ้นี่ค่ะ เป็นไอ้แบบสะโพกไก่ค่ะ อันนี้จะเป็นสะโพกไก่ที่ไม่มีหนังค่ะ นี่กิ๊บจะซื้อไปผสมกันค่ะ อันนี้สองยูโรเจ็ดสิบแปดเซนต์ค่ะ นี่ก็มีให้เลือกหลายอย่างค่ะ ทั้งแบบ ที่เขาไอใส่ไอพวกสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็มีค่ะเนาะ ก็มีหลายอย่างค่ะ มีไก่มีหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องบิเดียมามามา เออไส้กรอกอะไรเท่าไหร่คะเนี่ย อย่างเงี้ยไส้กรอกก็สองยูโรแปดสิบเอ็ดเซนต์ค่ะเนี่ยแบบนี้ ไส้กรอกหมูค่ะ เออแล้วก็อย่างหมูสับอย่างเงี้ยค่ะ หมูสับแบบเป็นถุงแบบนี้หนึ่งกิโลก็ นี่ค่ะหนึ่งกิโลก็หกยูโรแปดสิบห้าเซนต์ค่ะ อันนี้แปลว่าส่วนมากที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาจะผสมเนื้อแล้วก็หมูใส่ด้วยกันค่ะนี่ นี่ก็จะมีเนื้อกับหมูหมูอย่างเดียวไม่มีค่ะในซูเปอร์มาร์เก็ต มีแต่เนื้อค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อค่ะ อันนี้หนึ่งกิโลแปดยูโรยี่สิบเก้าเซนต์ค่ะ เนื้อบดมะนาวสดๆก็มีค่ะ อันนี้สามลูกค่ะ สามลูกหนึ่งยูโรสี่สิบเก้าเซนต์ค่ะ นี่สดมากค่ะ แต่ว่าที่ตลาดที่ตลาดนัดจะถูกกว่าค่ะ กิ๊บชอบไปซื้อที่ตลาดนัดค่ะมะนาว ส่วนนี้ก็เป็นมันฝรั่งค่ะ ถุงเท่าไหร่น้องบิเดีย ถุงเท่าไหร่คะ ฮะ <laughs> มีหลายแบบค่ะ มีหลายไอ้นี่ค่ะเนาะเขาก็นี่แหละค่ะยังอันเนี้ยค่ะสี่ยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะสองกิโลค่ะสองกิโลครึ่งค่ะแบบเนี้ย มันฝรั่งสดๆค่ะใช่ไหมคะเออเยอะแยะเลยค่ะ หอมแดงหอมแขกค่ะ อันนี้ก็ราคาก็หนึ่งยูโรสามสิบเก้าเซนต์ค่ะหนึ่งถุงค่ะ ต่อหนึ่งถุงเออ ส่วนหอมนี่ก็โอ้พี่จะดูหอมก่อนสวยจังเลย หอมถุงหนึ่งก็สองยูโรห้าสิบเจ็ดเซนต์ค่ะ หอมค่ะ ไอ้นี่ค่ะ มีหลายอย่างค่ะ ใบกะเพราก็มีค่ะ ใบกะเพราตรงนู้นกิ๊บดูมาก็สองยูโรค่ะ ถุงหนึ่งค่ะ ใบกะเพราค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผนกข้าวค่ะ ข้าวก็มีหลายอย่างค่ะนี่ อันถุงเล็กๆเนี่ยกล่องเล็กๆก็มีค่ะ มีโอโรคิสแพงนะบิเดียหนึ่งยูโรสี่สิบสามเซนต์บิเดียจะเอามาทำไม
ข้าว
เราไม่เอาลูกมันเยอะอยู่ อยู่ในบ้านก็มีไม่เอาค่ะ เอาไปคืนเอาไปเก็บเอาไว้ก่อน อืม ให้โชว์คุณลุงคุณป้าก่อนว่าข้าวถุงเท่าไหร่ ก็จะมีลายแบบค่ะเนาะ แบบนี้ก็สองยูโรเก้าเซนต์ค่ะ ไอ้ถุงใหญ่ๆก็มีค่ะนี่เกือบห้าโลค่ะสี่กิโลครึ่งค่ะ แล้วแต่ยี่ห้อค่ะ ยี่ห้อนี้ก็สิบเอ็ดยูโรเก้าเซนต์ค่ะเนี่ย อันนี้ห้ายูโร อันนี้แปดยูโรเก้าสิบห้าเซนต์ค่ะ อันนี้จะเป็นแผนกเอเชียหมดเลย จะมีทั้งพวกเส้นนะคะ เส้นแล้วก็มาม่าอะไรเงี้ยค่ะ เส้นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ ก็มีเหมือนกัน เออ นี่ค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างเส้นนี้เส้นแห้งก็สองยูโรเก้าสิบหกเซนต์ค่ะ มาม่าก็มีค่ะ อันนี้เป็นมาม่าถุงเล็กนะคะ ถุงหนึ่งก็หกสิบสี่เซนต์ค่ะเนี่ยถุงนี้ ถ้าเป็นแบบ cup เนี่ยค่ะ ก็หนึ่งยูโรค่ะ อันนี้หนึ่งยูโรสามสิบเก้าเซนต์แล้วแต่รสค่ะ นี่ค่ะ ก็มีขายเหมือนกันค่ะ ก็มีนี่ อันนี้ด้วยค่ะ ผงนัวก็มีจ้ะนี่ผงนัว อายิโนโมโตะก็มีขายค่ะ อันนี้ก็หนึ่งยูโรถุงละหนึ่งยูโรสามสิบแปดเซนต์ค่ะ นี่เป็นแผนกที่บิเดียชอบค่ะ โอ้โห <laughs> บิเดียมันถุงใหญ่ไป เอาเลส เอาออกลูกไปเอาถุงเล็ก เอาถุงเล็ก อันนี้มันใหญ่ไหมลูก โอ้ยมันกินไม่หมดค่ะ มันกินไม่หมดไปเอาถุงเล็กค่ะ เอาถุงนี้ไปเก็บก่อนค่ะอันโน่นโน่นโน่น เอาถุงเล็กก็ได้ลูก
นี้
มีแบบของเด็กไหม มันจะเป็นถุงเล็กๆค่ะ มีแบบของเด็ก อันนี้ จับมามั่วแล้วบิเดียชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาอันนี้เหรอ เอาแม็กซ์เลยเหรอ
เอา
โอเค โอ้ยอย่าเพิ่งไปกัดลูก เอาอันนี้ก็เอาไป นี่ค่ะแผนกของเด็กหญิงบิเดียอีกแผนกหนึ่งค่ะ ไหนจะเอาอันไหนลูก เออ มันมีอันนี้อยู่บิเดียอันนี้ อันนี้เอานี่ไหม นี่กินเดเรน เบียร์ หรือว่าเอาอันนี้ก็ได้ของเด็กนี่นี่นี่เอาเอาช็อกโกแลต อันนี้ก็อร่อยค่ะนี่ของเด็ก นี่มานี่ เอาอันนี้เหรอ <laughs> เจ้านั้นเหรอ เอามา นี่นะบิเดียอันนี้ก็อร่อยลูกนี่ของเด็กอันนี้ค่ะ อันนี้ก็อร่อยดีค่ะนี่ นี่ค่ะ โอ้ยบิเดียนี่ไง เอาของเด็กนี่ไปกินตอนนี้แหละนี่ เอาอันนี้ลูกอะไปกินตอนนี้ไป อันนั้นมันกล่องใหญ่ไป เอาอันนั้นไปเก็บไว้ก่อน เออ วางไว้ค่ะ คุโจ เอาไปใส่รถค่ะ เอาไปใส่รถหนูลูก เออเอาไปใส่รถแล้วก็ไปจ่ายตังค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะจ่ายตังค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องสแกนค่ะ เออบิเดียมันไปสแกนฝั่งนี้ลูก ต้องฝั่งนี้ เออจ่าย เอามาสแกนอีก เอานี้มา เออเราก็ต้องสแกนให้เสร็จค่ะ อันนี้ผู้ช่วยของเราจะเสร็จหรือเปล่า <laughs> พุทโจ เอามาอีก เออสแกนแล้วก็จ่าย เอ ที เอ็ม ค่ะเนาะหรือว่าเราจะไปจ่ายกับไอ้แคชเชียร์ก็ได้ค่ะ แคชเชียร์ก็จ่ายได้ เออเดี๋ยวมาช่วย อืม นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่จ่ายตังค่ะ ก็จะมีทั้งแคชเชียร์ค่ะ แคชเชียร์ตรงโน้นแล้วก็มีตู้จ่ายค่ะ แล้วเราก็เอาใบเสร็จเนี่ยค่ะ ไปสแกนตู้ เออ ไปสแกนทางออกค่ะ นี่ค่ะเด็กหญิงเบียร์จะเอานี้ไปสแกน ไม่ใช่แล้วบิเดีย <laughs> ไม่ใช่ข้างนี้ไปน่ะนานประตูเปิดแล้ว ประตูออกมาแล้ว Alles gut ออกมาบิเดีย เอ้ย goed zo ปะเราออกไปลูกปะ เออแล้วเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้ว เด็กหญิงบิเดียขอกินช็อกโกแลตสักคำก่อนค่ะ นี่ค่ะ แกะจากกล่องใหม่ๆเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อน Even bye bye เซกันก่อนค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมนี่แหละค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านค่ะเนาะดูราคาผักผลไม้ที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ เดี๋ยววันนี้กิ๊บก็จะเนี่ยค่ะ พากันขับ บี เอ็ม ค่ะ กลับแล้วค่ะ <laughs> นั่งจักรยานค่ะ ปั่นจักรยานกลับกันค่ะเอาบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ พุทโจ